ตอนที่สามร้อยสิบเอ็ด ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตและความตายของเต๋า ภายในหอคอยเล็กๆแห่งหนึ่ง ท่ามกลางสำนักหอคอยตัน ตี้หมิงและผู้ใต้บังคับบัญชาอีกสองคนกำลังตรวจสอบเม็ดยาตัน เฮ้ย เม็ดยาตันนับไม่ถ้วนลอยอยู่กลางอากาศอย่างหนาแน่น เม็ดยาชำระหัวใจ เก้าร้อยสามสิบห้า เม็ด คุณภาพดีเยี่ยม เจ็ดสิบสอง เม็ด คุณภาพดีเยี่ยม ผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งสังเกตเม็ดยาตันและประเมินผอลอ สำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุของหอคอยตัน การสร้างเม็ดยาเกรดกลางกลางถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ ไม่ต้องพูดถึงการผลิตเม็ดยาเสียด้วยซ้ำ ถูกต้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาอีกคนยืนยันหลังจากตรวจสอบ ตี้หมิงเหลือบมองเม็ดยาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และแบ่งเม็ดยาอย่างระมัดระวัง เป็นสองกลุ่มแยกกันเพื่อจัดเก็บ ปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าห้องโถงของห้องโถงชำระล้างหัวใจของหอคอยตัน โดยรับผิดชอบงานที่ง่ายที่สุดนั่นคือ การระบุและรวบรวมเม็ดยา โดยเฉพาะเม็ดยาชำระหัวใจ ยาชำระล้างหัวใจเป็นยาพื้นฐานที่ขายกันทั่วไปที่สุดในหอคอยตัน คิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด สำหรับการรวบรวมวัสดุและการเล่นแร่แปรธาตุนั้น ต้องใช้บุคลากรที่เชี่ยวชาญมากกว่า ยาเหล่านี้ได้รับการตรวจสอบโดยนักเล่นแร่แปรธาตุไปแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นจึงตรวจสอบและจัดเก็บโดยค่าที่นี่ก่อนที่จะขาย จะมีการตรวจสอบครั้งสุดท้ายเช่นกัน ไม่มีอะไรผิดพลาดได้เลย ตี้หมิงคิดในใจอย่างสองงอบอ ส่วนที่ซับซ้อนและสำคัญที่สุดของหอคอยตันอยู่ที่การเล่นแร่แปรธาตุ แต่ความสามารถของเขาไม่เหมาะกับการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้น ด้วยการติดตามท่านหลัวเฟิง ข้ายังคงทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าห้องโถงของห้องโถงชำระล้างหัวใจในหอคอยตันได้ โดยได้รับคริสตัลหุ่นหยวน สองร้อย ชิ้นต่อยุค การใช้ชีวิตอย่างสบายสบาย เป็นเวลา หนึ่งหมื่น ยุค หมายถึงการสะสมคริสตัลหุ่นหยวน สองล้านชิ้น ตี้หมิงพอใจกับงานของเขามาก ด้วยรายได้นี้พร้อมกับการได้อยู่อาศัยฟรีในคฤหาสน์ถ้ำของหลัวเฟิง เขาจึงยังสามารถสะสมโชคลาภได้ รองหัวหน้าฮอนการผลิตยาชำระล้างหัวใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในยุคที่ผ่านมา ลูกน้องคนหนึ่งกล่าว ข้าได้ยินมาว่าคนของรังแมลงไม่พอใจ ท่านคิดว่ารังแมลงจะเคลื่อนไหวอีกหรือไม่ ลูกน้องอีกคนดูกังวล แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงสมาชิกธรรมดา แต่พวกเขาก็ค่อนข้างมีข้อมูล และตระหนักถึงความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่ระหว่างรังแมลง และหอคอยตัน ในอดีตหอคอยตันยอมแพ้ แต่ตอนนี้มันขยายการผลิตอย่างรวดเร็ว เมื่อพิจารณาจากสไตล์ที่ชอบครอบงำของรังแมลง มันจะคงความอดทนไว้ได้อย่างไร แน่นอนว่าสมาชิกธรรมดาเหล่านี้รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ทำไมต้องตื่นตระหนก เจ้าของหอคอยตันและจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงเองก็ประจำการอยู่ที่นี่ เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรเลย ตี้หมิงตำหนิ รองหัวหน้าหอท่านมาจากโลกต้นกำเนิดและไม่กลัว แต่พวกเราต่างหากที่กลัว พวกเราถึงขั้นยกเลิกที่พักภายนอกชั่วคราว และย้ายไปอยู่ที่หอคอยตันทั้งหมด ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสอง พูดคุยด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ในสำนักหอคอยตันเจ้าหน้าที่อย่างหลัวเฟิง หรือเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุที่สำคัญได้รับคฤหาสน์ถ้ำส่วนตัวที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและฝึกฝน แต่สำหรับผู้ที่อยู่ชั้นล่างสุด ไม่มีสถานที่เฉพาะสำหรับฝึกฝนอย่างสันโดษ การอาศัยอยู่ในหอคอยตันอย่างถาวร หมายความว่ากิจวัตรการฝึกฝนของพวกเขาห่างไกลจากอุดมคติ ท่านยกเลิกการเช่าด้วยซ้ำหรือ ตี้หมิงตกใจ พวกเราไม่กล้าออกจากหอคอยตันเลย หากรังแมลงไม่สามารถจัดการกับเจ้าของหอคอยหรือจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงได้ พวกเขาอาจระบายความโกรธใส่พวกเราแทน ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสองพูดคุยด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งเนื่องจากพวกเขาไม่มีอวตารทางจิตวิญญาณ ตี้หมิงพยักหน้ารับทราบ ผ่านทางหลัวเฟิงตี้หมิงได้เรียนรู้ว่าอวตารทางจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลงได้ปะทะกับหลัวเฟิงไปแล้วครั้งหนึ่ง คาดว่าปรมาจารย์รังแมลงอาจพยายามแก้แค้นอีกครั้ง ท่านต้องระวังตัวจริงๆ ตี้หมิงแนะนำ ในการเผชิญหน้าระหว่างปรมาจารย์รังแมลงและหลัวเฟิง เขารู้ว่าเขาไม่สามารถให้ความช่วยเหลือที่มีความหมายใดๆได้ สมาชิกของหอคอยตันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่สามารถละทิ้งงานที่ทำเงินได้ดี เช่นนี้ได้ พวกเขาทำได้เพียงระมัดระวัง หลัวเฟิง และเจ้าของสำนักชางชิงก็เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่เช่นกัน เนื่องจากพวกเขาได้เริ่มการแข่งขันตามปกติ การเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งกับปรมาจารย์รังแมลงจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ อวตารทางจิตวิญญาณของเธอประสบความล้มเหลว เมื่อพิจารณาจากอุปนิสัยของเธอแล้ว เธอจะตอบโต้แน่นอน เจ้าของสำนักชางชิงพูดอย่างเด็ดขาด ถ้าร่างกายของเธอเข้ามาขัดขวาง ข้าจะต้องพึ่งการจัดรูปแบบเพื่อป้องกัน หลัวเฟิงตอบอย่างมีสติ แต่ตราบใดที่ข้ามุ่งเน้นไปที่การป้องกันเท่านั้น ข้าก็มั่นใจว่าจะยืนหยัดได้ การป้องกันเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว เจ้าของอาคารชางชิงหัวเราะ ท้ายที่สุดแล้วที่นี่คือเมืองอยู่หลานภายในเมือง มีกฎหมายห้ามการสังหารกันเอง ดังนั้น เธอจึงไม่สามารถทำอะไรโดยประมาทที่นี่ได้ นอกเมืองเธอสามารถแสดงความก้าวร้าวของเธอได้ แต่ภายในมีข้อจำกัดมากมาย ด้วยธรรมชาติแห่งความอาฆาตแค้นของเธอ ข้าคาดว่าเธอจะลงมือภายในไม่กี่ยุคแน่ เจ้าของสำนักชางชิงทำนาย ข้าจะเก็บอวตารของข้าไว้ที่นี่เป็นเวลานาน รอแค่การมาถึงของเธอ หลัวเฟิงยิ้มเวลาผ่านไป ยุคแล้วยุคเล่าผ่านไปในชั่วพริบตาสิบยุคผ่านไป และปรมาจารย์รังแมลงก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหว อืม ทั้งหลัวเฟิงที่เฝ้าระวังและเจ้าของสำนักชางชิงต่างก็งุนงง ปรมาจารย์รังแมลงพ่ายแพ้ จึงยับยั้งเอาไว้งั้นเหรอ เจ้าของอาคารชางชิงไม่เชื่อ นั่นไม่ใช่ลักษณะนิสัยของเธอเลย ในเมืองอยู่หลานทั้งหมดใครบ้างที่ไม่รู้ว่า ปรมาจารย์รังแมลงเป็นเผด็จการ ในฐานะผู้นำหนึ่งในสามของกองกำลังโจรกรรมและปล้นสะดม ปรมาจารย์รังแมลงยืนเคียงข้างปรมาจารย์แห่งสำนักมายา และเจ้าของหอคอยเงา บุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งหมด อย่างไรก็ตามปรมาจารย์แห่งสำนักมายา และเจ้าของหอคอยเงา มักจะกระทำการอย่างระมัดระวัง และคิดแผนมาอย่างดี ในทางกลับกัน ปรมาจารย์รังแมลง ปฏิบัติด้วยวิธีการที่ครอบงำการยอมจำนน ต่อเธอหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง การต่อต้านเธอหมายถึง การทำลายล้าง เป็นไปได้ไหมว่า หลังจากอวตารทางจิตวิญญาณของเธอปะทะกับหลัวเฟิง เธอตัดสินใจว่ามันไม่คุ้มกับความเสี่ยง เจ้าของสำนักชางชิงคาดเดา ข้าใช้เทคนิคลับเพื่อทำร้ายเธอ แต่ข้าประมาณว่ามันเป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อย หลัวเฟิงตอบด้วยความสับสน บาดแผลเล็กน้อยเช่นนี้ไม่น่าจะสำคัญ ระหว่างการปะทะกันภายในรังแมลงลวงตา เทคนิคหลี่หยวนของเขาได้เฉือนบาดแผล แต่เมื่อเทียบกับรังแมลงมายาทั้งหมดแล้ว บาดแผลนั้นยังห่างไกลจากสาระสำคัญ บางทีปัญหาในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดอาจทำให้การแก้แค้นของเธอล่าช้า เจ้าของอาคารชางชิงแนะนำ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหลัวเฟิง และเจ้าของหอคอยตันยังคงรออย่างอดทน เตรียมพร้อมเสมอที่จะป้องกันการโจมตีจากปรมาจารย์รังแมลง เวลก็ผ่านไปกว่า สองร้อย ยุคสมัย ภายในพื้นที่ภายในอันกว้างใหญ่ของรังแมลง ในที่สุดก็ทำให้การปนเปื้อนเสถียรขึ้น แม้แต่ใบหน้าของปรมาจารย์รังแมลงก็ยังมีสัญญาณของความอ่อนล้า การสูญเสียวิญญาณอย่างกระทันหันหลายพันล้านดวง ทำให้เธอสั่นคอลออนอ วิญญาณที่ถูกจองจำเหล่านี้ถูกทรมานมาหลายยุคหลายสมัย แต่ยังคงไม่สลายไป เป็นส่วนหนึ่งของพลังของเธอ การสูญเสียวิญญาณจำนวนมาก เช่นนี้ทำให้เธอเจ็บปวด หลังจากกินผู้ฝึกฝนอีกชุดหนึ่งจากบ้านเกิดของข้า ในที่สุดข้าก็ทำให้พลังจิตวิญญาณของข้าเสถียรขึ้น และการโจมตีด้วยการปนเปื้อนได้หมดสิ้น ปรมาจารย์รังแมลงคิด ในบ้านเกิดของเธอโลกแห่งต้นกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นดั่งอาหารสำหรับเธอ ชีวิตของผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนเป็นของเธอที่จะบริโภคได้ทุกเมื่อ แม้ว่าความจุวิญญาณของเธอจะมากมาย แต่ก็ยังคงจำกัดอยู่ ขณะนี้การปนเปื้อนอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว การปะทะโดยตรงระหว่างร่างกายจริงของข้ากับหลัวเฟิง ที่ใช้เทคนิคลับแห่งเจตจำนงของเขา อาจทำให้เกิดอุปสรรคสำคัญอีกครั้ง หลังจากใช้เวลานานมากในการรักษาเสถียรภาพของตัวเอง ปรมาจารย์รังแมลงก็ไม่มีอารมณ์ที่จะทนรับการโจมตีจากเทคนิคหลี่หยวนอีกครั้ง ข้าต้องการสมบัติลับที่ทรงพลังเพียงพอที่จะต้านทานการโจมตีทางจิตใจได้ ปรมาจารย์รังแมลงพึมพำด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แม้ว่าเธอจะครอบครองสมบัติลับอันยิ่งใหญ่ แต่สมบัตินั้นตั้งอยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เมื่อพิจารณาถึงอันตรายของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ที่ซึ่งความท้าทายเกิดขึ้นตลอดเวลา และที่ซึ่งแม้แต่สิ่งมีชีวิตระดับครึ่งดึกดำบรรพ์ก็เป็นเรื่องธรรมดา เธอจึงให้ความสำคัญกับการใช้สมบัติของเธอที่นั่น อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับข้า สำหรับเมืองอยู่หลานข้าจะหาวิธีซื้อสมบัติที่เหมาะสม หากไม่ได้รับการปกป้องที่เหมาะสมต่อเจตจำนงทางจิตวิญญาณของข้า ข้าจะไม่เผชิญหน้ากับหลัวเฟิงอีก ปรมาจารย์รังแมลงครุ่นคิด น่าเสียดายที่การสูญเสียครั้งใหญ่ที่ข้าต้องเผชิญ ทำให้ตอนนี้ข้ารวบรวมได้เพียง สามหมื่น ล้านคริสตัลหุนหยวนเท่านั้น ไอเทมอย่าง หัวใจอมตะ ซึ่งให้การปกป้องที่เพียงพอสำหรับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณในขณะที่ยังตรงกับแก่นแท้ของตัวเองนั้น หายากมาก การซื้อสมบัติดังกล่าวด้วยคริสตัลหุนหยวน สามหมื่น ล้านชิ้น ถือเป็นราคาตลาดที่ยุติธรรม สมบัติเหล่านี้หาได้ยากมาก หากผู้มีอำนาจต้องการขายไอเทมดังกล่าว มักจะถูกพันธมิตรใกล้ชิดซื้อไปในราคาสูงลิ่วทันที ถ้าไม่มีสมบัติข้าจะต้องทนกับความคับข้องใจนี้ ปรมาจารย์รังแมลงคิดในใจอย่างหงุดหงิด ผู้อาวุโสทั่วไปที่จิตวิญญาณมีขีดสุดขีด จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยจากเทคนิคหลี่หยวนของหลัวเฟิง และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องแปลกที่ปรมาจารย์รังแมลงกลับรู้สึกเปราะบางต่อเทคนิคหลี่หยวนของหลัวเฟิงมากกว่า สามร้อยยุคผ่านไปนับตั้งแต่ที่หลัวเฟิงปะทะกับอวตารจิตวิญญาณของปรมาจารย์รังแมลง ในช่วงเวลานี้หลัวเฟิงได้สัมผัสกับแต่ความสงบสุขในเมืองอยู่หลานเท่านั้น ดินแดนแห่งต้นกำเนิดภายในหอคอยแห่งดวงดาว หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิดวงตาแห่งชีวิต และความตายเพ่งความสนใจไปที่สายเลือดหุนหยวน ระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สายเลือดหุนหยวน แต่ละสายเผยให้เห็นเบาะแสของความลึกลับที่ซ่อนอยู่ นอกกรง หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงรูปแบบลับที่ซับซ้อนนับไม่ถ้วนที่ผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ก่อร่างเป็นผลงานชิ้นเอกโดยกำเนิด อย่างไรก็ตามเขารู้ว่าเส้นทางของเขาเองยังห่างไกลจากการบรรลุความสมบูรณ์แบบดังกล่าว ถึงกระนั้นหลัวเฟิงก็สามารถสัมผัสถึงการเติบโตของตัวเองได้เช่นกัน ยิ่งเขาเจาะลึกลงไปในสายเลือดเหล่านี้มากเท่าไร เขาก็ยิ่งค้นพบรูปแบบมากขึ้นเท่านั้น ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับการผสานรวมของชีวิต และการทำลายล้างนั้นเข้าถึงความลึกล้ำ ทำให้แนวคิดของเขามีความคล้ายคลึงกับสายเลือดหุนหยวนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การผสานรวมที่เรียบง่ายนั้นธรรมดาเกินไป การผสานรวมที่แท้จริงของชีวิต และการทำลายล้างสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ จิตใจของหลัวเฟิงพลุ่งพล่านไปด้วยแรงบันดาลใจ ผลักดันให้เขาพยายามผสานรวมอย่างแท้จริง ทันใดนั้น เส้นทางที่ผสานรวมอย่างสมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา เต่าแห่งชีวิตและความตายได้ทะลุทะลวงเข้ามาแล้วหรือ หลัวเฟิงอุทานด้วยความประหลาดใจอย่างยินดี เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ก่อนหน้านี้ เมื่อเขาพัฒนาเต่าแห่งชีวิตและความตายจากขอบเขตสูงสุดของราชาเทพ ไปจนถึงขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ หลัวเฟิงได้ทำเช่นนั้น โดยผ่านการไตร่ตรองและศึกษาอย่างรอบคอบ ครั้งนี้การก้าวหน้าของเขาเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากความเข้าใจอันล้ำลึกที่ได้รับจากการสำรวจสายเลือดหุนหยวน เมื่อความรู้ที่สะสมไว้ไปถึงระดับที่สำคัญ เต่าแห่งชีวิตและความตายก็จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ข้าต้องขอบคุณปรมาจารย์ วังหยวนเซียง ด้วยของขวัญที่เป็นคริสตัลหุนหยวนจำนวน ห้าหมื่น ล้านชิ้นของข้า ข้าจึงสามารถซื้อทรัพยากรมากมายดังกล่าว เพื่อการฝึกฝนและความเข้าใจของข้าได้ หลัวเฟิงรู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่ง ในช่วง สามร้อย ยุคที่ผ่านมา เขามักจะใช้ยาเสริมต่างๆที่มาจากหอคอยตัน ความช่วยเหลือเหล่านี้ทำให้ความเข้าใจสายเลือดหุนหยวนของเขาเร็วขึ้นอย่างมาก ข้ายังเรียนสายเลือดระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ตอนต้นไม่จบเลยด้วยซ้ำ สายเลือดระดับกลางขั้นสูง และแม้แต่ระดับที่สมบูรณ์แบบก็รออยู่ หลัวเฟิงเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ตอนนี้เต่าแห่งชีวิตและความตายของเขาได้เลื่อนขั้นไปสู่ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมื่อเขาวิเคราะห์สายเลือดที่เหลือทั้งหมดแล้ว เต่าแห่งชีวิตและความตายของเขาอาจนำไปสู่จุดใด บึ้ม ขณะที่หลัวเฟิงเสกสรรความคิดขึ้นมา ทะเลโลหิตอันไร้ขอบเขตปรากฏอยู่รอบตัวเขา เต่าแห่งชีวิตและความตายระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของวิวัฒนาการในด้านคุณภาพเมื่อเทียบกับขั้นก่อนหน้า เต่าแห่งชีวิตและความตายระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ควรจะเทียบได้กับเส้นทางทั่วไปในระดับกึ่งหุนหยวน หลัวเฟิงพยายามรับรู้ถึงขนาดของมัน และประเมินการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่ครอบคลุมอยู่ในความก้าวหน้าของเขา การพัฒนาอย่างมากมายในเต่าของเขานั้นเหนือกว่าความแข็งแกร่งที่สิ่งประดิษฐ์อย่าง หัวใจอมตะ หรือ โลกฝ่ามือ มอบให้ ห้าห้า วันนี้เป็นวันที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลอง หลัวเฟิงพูดด้วยความกระตือรือร้น หัวใจของเขาเต้นแรง เพราะความตื่นเต้น โอ้ข้ายังต้องส่งมอบของขวัญที่เตรียมไว้ให้อาจารย์ของข้าอีก หลังจากกลับมาที่ดินแดนต้นกำเนิด ความสนใจของเขาคือการศึกษาสายเลือดหุนหยวนทั้งหมด ตอนนี้เองที่เขารู้สึกเป็นอิสระ ไปเยี่ยมเจ้านายของข้าแต่ละคนกันเถอะ หลัวเฟิงถือของขวัญของเขา และออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงชู เพื่อไปเยี่ยมเจ้านายของเขาจักรพรรดิชู